ได้หลายคุ้มเลยบ่นี่เนาะ ขุดคุ้มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขุดยังนี่ ขุดหาแย่หากะปูบ่นี่
ขุดมัน ขุดมัน
ขุดมัน โอ้โธ่
มาเด้อ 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 นี่ ม่วนนี่
พี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ
ห่างกัน
แล้วเด้อบ่นี่อ้าย
จักเม็ดอันนี้
ยัง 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 ยัง
ยังบ่
เพิ่นเฮ็ดเสาหนึ่งจักเม็ด
จักเม็ดนั่นขุดลงนี่ เลิกนี่
65
65
คือขุดใกล้กันแท้อันนี้
ขุดใกล้กันจังม่วน
หนึ่ง สอง
หลายคนเนาะ ป้า พี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดบุ่ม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  เฮ็ด ป้า ทีเดียว กราบสบายดี สบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางบ้านโพนชิมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะ ทางน้องตู้ไซก็มากันสี่ตู้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามื้อวานนี้ก็แยกกันไปเวียกเนาะพี่น้องเอ้ย ทางคนละซอง มื้อวานนี้ทางน้องตู้ไซก็มาทางอันบ้านโพนสิมกับอ้ายจุสิทธิ์สองคนมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้น้องตู้ไซก็อยู่ที่ดินของครอบครัวเอื้อยมีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้พุ้นพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็กำลังเริ่มตีไม้แบบตีสังเพิ่นเริ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าสิเริ่มตั้งเสาหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้น้องตู้ไซหน่อยเด้อ เพื่อสิได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไปช่วยเหลือคนที่ครอบครัวที่เพิ่นทุกข์ยากลำบากอีกหลายๆ ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ โดยคือว่ามี ถ้าหากมี FC ท่านใดฮู้จักครอบครัวที่เพิ่นทุกข์ยากลำบากขาดเขินกะเม้นกันเข้ามาช่องน้องตู้ไซก็ช่องทีมงานก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทีมงานเฮาก็สิไปปันความสุขให้ครอบครัวเพิ่นที่เพิ่นขาดความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย ปะพี่น้องเอ้ย เวลายายห่างกะพาให้พี่น้องเบิ่งชมกันเลยเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ครึ้มพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ทางทีมงานก็พากันไปเปิดกรอบเปิดกล้องเนาะพี่น้อง แหละพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปกันเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปเบิ่งนำช่างเพิ่นเฮ็ด แหละพี่น้องเอ้ย บ้า หลายคนแท้อะนะ สอง สี่ หก แปด แปด เก้าคน แม่พี่น้องเอ้ย คนหลายนี่มันก็คราวเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าขุดขอกขุดขุมนี่กะ เนาะ ไป ไป โอ้ ที่โธ่ ช่างอันนี้มาก็ย่างออกมาแต่ป่าบ่อันนี้
สบายดีเนาะ
โอ้ย สบายดี สบายดี ไอ้ตู้คำ ตู้เด่นเนาะ วานนี่เจ้าไปไสอะน่ะ
วานนี่บ่
โดย
ข้ามาตู้
เมื่อวานนี่จักสิว่าแนวใดดีเนาะ
ฮ้อนดีมื้อวานเนาะ
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแฮงเลย ไปไสล่ะ ฮ้อนแฮงเลย
ขี่รถก็รถบ่คือหมู่วานนี่
รถวีโก้ตู้คำเฮ็ด
วีโก้คอยาว
พาซิ่ง
สุเจ้าหลิ้นตลกบ่ คือว่าอันเฮ็ดหยังอะน่ะ สุข่อยหัวกับไอ้ตู้คำ ไอ้ตู้อันสิหัด จนเจ็บท้องเมื่อวานนี่ฮะ หัวเจ้าขับรถไถให้แล้ว
เอ้า ขับไปได้เนาะ ก็ขับไปนั่นแหละ
ปล่อยเบรกบาดเดียวเว้า <laughs> ก็แม่นอันคุณนายมะนาวตกรถ
น้องมะนาวแบบ
บ่ เพราะว่า
หงายหลังเลยว่ะน้องมะนาว
คาดเนาะ
โดยคาดบ่ค่อยดี
มันบ่ค่อยดี
มันออกโตแบบจวดเลยบ่ แม่น ป๊า รถแฮงอีหลีนี่เนาะ
ขึ้นสังกะสีให้เพิ่นเนาะ
ป้า ป้า บ่าวหลายใจห่างผู้
เบิ่ง
ช่างเพิ่นสิเริ่มตั้งเสาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มัวแต่คุยกันอยู่เนาะ ที่โตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ปูนมาให้บ่อยแน่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ห้าเสาตอน
สอง หนึ่ง สอง พี่น้องเอ้ย ป้า ตกสร้างเพิ่นหลายอีหลีนี่
เรียบร้อยแล้วบ่นี่ ยังเนาะ โดย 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 ดึงออกมา
มีแต่ย้ายลงให้มันวิดเชือกเนาะ
โอ้ โดย โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ จากเสานี่ สอง สี่
สองเสา อีกเสาหนึ่งเนี่ยเอาลงพี้
หก แปด 10 เสา พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ มา เอา
สิเริ่มตั้งเสาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ
เอาไปได้รถไปรถ ลง ลง
โอ้ หนักเติบเนาะนี่เนาะ สี่คน
บ่ ที่ข่อยบ่แห้งก็พวกนั้นนะ
เออ คันในตู้คำนี่ย่อคนเดียวก็ได้ส่ำนี่ฮะ บ่ได้ยากอะดิฮะ
ช่างทีมงานคุณภาพนี่นี่เนาะ
โดยว่า
ช่างนี่ใช่ตั้งชื่อว่าช่างทีมงานหยังนี่
สวรรค์เฮ็ดเฮือนหมดนี่นะ
สวรรค์เฮ็ดเฮือน
โอ้
หาชุดมาให้เนอะ หาชุดมาให้แน่
สาหาชุดมาให้พร้อม
แม่น
แม่น สวรรค์เฮ็ดเฮือน
แท้คุณนี่นะเนี่ยบ่แม่น
คุณท่องโซนท่องโซนเนาะ
ເອົາແຕ່ເບີ M ກັບບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເລີຍເນາະ ບາງຄົນເນາະ.
ຊິໄດ້ແຕ່ຜູ້ຜົມເປີດເດ້ ເອົາສູດມາແມ່.
ບອກເພິ່ນແດ່ຜູ້ບ່າວເດີຮະ.
ຜູ້ບ່າວບໍ່?
ນີ້ສອງຄົນນີ້ຜູ້ບ່າວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຫຼືອຫັ້ນ ເຫຼືອຫັ້ນບໍ່ແມ່ນໄດ໋ ເຫຼືອຫັ້ນມີແຕ່ລູກສອດເບິດ.
ສອດພຸ້ນສອດພີ້ບໍ່?
ນຳບໍ່ໄດ້ທັນໄດ໋.
ເອົາ ປຶບ
ໜຶ່ງ ສອງ ອຶບ ມາ ລະວັງ ລະວັງຕີນ ຕີນ ຕີນ.
ພໍ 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 ມາໄກຫຼາຍ ເອົາຫຍັບຂຶ້ນອີກໄດ້ເດ້ໂຊ ຫຍັບຂຶ້ນໄປອີກ ເອົາໄປຮຽງກັນ ຊິບໍ່ວິດ
ສຸວິດເສົາ.
ພໍ ຢຸດ
ໄດ້ອີກ
ໄດ້ອີກ ອີກເສົາໜຶ່ງ ພໍ ພໍ ເຮົາຍໍອອກແລ້ວກໍແກ່ໄມ້ຕົວນີ້.
ຍັງຊິມາອີກຫ້າເສົາເດີ ຮອບແລງພຸ້ນນະ.
ຕອນແລງເຂົາເຈົ້າມາ
ມາ ມາ
ເອົາ
ອອກບໍ່ໄດ້ບັດນີ້ ເຊັດ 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 ເຊັດ.
ເພາະວ່າມັນແຫ້ງບໍ່ທັນ ຍັງເຫຼືອເສົາໜຶ່ງ ມັນແຫ້ງ ຍັງບໍ່ແຫ້ງ ເຄື່ອນບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ຄື ຢາກຄືອ້າຍໄກສອນເນາະ ຜູ້ນີ້ກະ
ແມ່ນບໍ່ ຄືກັນ
ບໍ່ແມ່ນອ້າຍກັບນ້ອງກັນບໍ່ ຜູ້ນີ້ກະ
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນເລີຍນະນີ້.
ເຂົາເຈົ້າເຮັດວຽກ
ໃຜອີກຄືນັ້ນ
ນີ້ ຜູ້ນີ້ພ້ອມນີ້
ເຂົາເຈົ້າເຮັດວຽກຫຍັງ
ຜູ້ນີ້ແລ້ວນີ້
ໄກສອນນະເຮັດວຽກ
ເຂົາເຈົ້າຈື່ເລີຍນະ
ຕີນໄດ້ຍັງ ຕີນໄດ້ຍັງ
ບໍ່ ນີ້ນະ ນີ້ ເອົາ ອັນນີ້ ເອົາ ລົງນີ້ນະວະ.
ໝໍນີ້ພາເຊິກຢູ່ເຂດມາແຫຼະ
ຜູ້ນີ້ບໍ່ ທີມງານຫຍັງອັນນີ້ ທີມງານສະຫວັນເຮັດເຮືອນ
ສະຫວັນເຮັດເຮືອນເພິ່ນວ່າ.
ເວົ້າແນວໃໝ່ເດ້ບາດນີ້.
ທີມງານປັນສຸກນຳເນາະ ສະຫວັນເຮັດເຮືອນນຳ ເບິ່ງບາດນີ້ ເຮົາຊິເຮັດອັນໃດຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ ພາກັນເບິ່ງອັນນີ້ບໍ່ ວ່າຊິເອົາຈັກແມັດຈັກແມັດນະບໍ່?
ເບິ່ງແບບນີ້ແລ້ວ ຂ້ອຍເບິ່ງຢູ່ມັນແມ່ນອັນ ເພິ່ນ 75 ບໍ່ຮູ້ວ່າ 15 ນະ.
ມາຕູ້ເດັ່ນມາ ຕູ້ຄຳຖືໃຫ້
ເບິ່ງດູເຈົ້າ
ມາເບິ່ງນຳກັນ.
ແບບວ່າ
ອັນນີ້ບໍ່? ສາມ ອັນນີ້ 75 ນີ້
75
75 75 ເພິ່ນນີ້
3 ແມັດ 75
75 ຄວາມຍາວນີ້ເນາະ ໂດຍ ຄວາມຍາວນີ້
ຄວາມຫ່າງຂອງແຕ່ລະເສົາ
ຄວາມຫ່າງເລີຍກໍມີແຕ່ຫ້ອງ ມີແຕ່ສຸດທ້າຍໝູ່ນະ ຫ່າງນີ້ນະ
ຕົວນີ້
4 ແມັດ 75 ເອົາ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປແນວນີ້ແຫຼະ.
ມັນຊິເຖິງບໍ່ບາດນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຕີແບບ
ເຮົາຢ້ານແບບນີ້ມັນອັນນັ້ນໂພດເນາະ ກະຫຍັບອອກໄປອີກ
ມັນຊິຫ້ອມໂພດ ແລ້ວມັນຊິຕິດຕໍ່ອອກໄປພຸ້ນອີກເດ້. ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ ມັນແມ່ນເລກ 7 ຫຼື 15 ບາດນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນຫ້ອງ 3 ແມັດເນາະ ມັນ 3 ແມັດ 75 ເນາະ.
3 ແມັດ 75 ອັນນີ້
มันสิได้ต่อไม้ไปอีกแล้ว
4 แมตร
4 เมตร 5 4.5
5 4.5 4.5 เมตร
บัดตัวนี้คือว่าเหลือ 3 เมตรบัดเบิ่งตัวนี้
ระหว่างหา
นี่ตัวนี้แม่นบ่
เพิ่นเอาใบใดกันแท้กัน
ตัวนี้ก็คือว่าเหลือ3 เมตรหั้นนะข้อยว่าเพิ่น
ถ้าว่าอันนี้นี่4เนาะ4 4อันนี้3 3 3 นี่สิเป็น16
<laughs> เพิ่นมีหลายเทื่อเนาะมันส่งมาให้เนาะ
เมตร ยั
นั่นแหละจังหวะ
นหลง
พอเราเบิ่งอยู่
เนาะ
เบิ่งเด้อเฮาเดี๋ยวเฮาสิตัดสินใจให้เลย
นี่เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้แม่นเบิ่งตัวนี้
เดี๋ยวเฮาสิตัดสินใจให้เอาตัว
75แต่คุ้มหนทางเลยเด้อนี่ไปต่อเลย
เอาตัวนี้ชัดนี่ ตัวนี้
3 เมตรนี่บ่
แม่น
เนาะ
เอา3 เมตร 3 เมตรนี่
อืม
3 4 12 12เป็น 16 เมตรเนาะ
เส 16 เมตรพอดี
เป็น16 เมตรพอดี
อืม
นี่ ตัวนี้มันสิคือกว่า
อืม
โดย
เพราะว่าคันเอาตัวแบบเจ้าว่ากินนี่นะมันบ่พอดินเฮานี่
อืม
แม่น
ดินเจ้าบ่ถึง
ดินบ่พอ
บ่พอ
อย่ามันสิออกหน้าทางพุ่นเลยเนาะ
บ่พอบ่พอเนาะ
โดย
มันออกไปอีก3 เมตร50เนาะ
มันจะ
โดยแม่นเอาตัวนี้
โดย
โอเค
เอาตัวนี้แล้วก็กับเบิ่งแต่ ก่อนที่ถอกเสามันมีอยู่
อืม
ซำนี้เขาก็ฮู้แล้วเนาะความระยะห่างเจ้าก็ฮู้แล้วซำนี้เนาะ
เราว่า
ก่อนแต่ละเสาเนาะ
แบบ3 เมตรนี่ใจกลางเสาบ่ตินะ
โดยนี่เสานี่
อืม
เสานี่
อืมระยะเสาหาเหลี่ยมเหลี่ยมหาเหลี่ยมเนาะ เหลี่ยมหาเหลี่ยมตามนี้แหละว่า นี่ตัวนี้ก็เสาอยู่นอกตัวนี้ก็เสาอยู่นอก
เสานี้บ่อนใดนี่เขาตั้งนี่เจ้าเรียนเข้าใจบ่
อืม
มันจะเป็นทรงแบบนี้
อืม
นี่แต่บ่มีนี่ตัวนี้
แม่น
อืม
มาตั้งที่เลยบาดนี้
เลยตั้งอยู่พี่
อืมมันถือจักต้นบาดนะ
มัน มีเสาตัวนั้นเด้เปิดตัวนี้ก็ได้เปิดตัวรูปตัวแรก
เบิ่งดู
เปิดรูปตัวแรกนะตัว
เบิ่งของข่อยดู
นี่
นี่
นี่แบบเสา
อ้ายเพิ่นมากไว้อยู่นี่
อืม
แล้วก็นี่เฮาไล่เอาตามนี้เลยแต่ว่าเรื่องระยะมันเฮาก็เอาตามตัวเมื่อกี้นี้
สอง สามสามสี่12 14 15คือก็ว่า
เออตั้งแบบนี้เลยนี่ตั้งเสานี่
เลย ตั้งไว้นี่เลย
ตั้งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้องแล้วเฮาคั่นบ่แล้วเฮาคั่นเอาเองเนาะ
ตั้งเสานี่แบบนี้แต่ว่า แต่ว่าห้องอันตัวนี้น่ะแม่น3 เมตรเนาะบ่แม่นบ่แม่นเนาะ
โดยแม่น 3 เมตร
375
แม่นถึงแล้วนี่
แต่ว่า จุดของเสาในแบบนี้
จุดของเสานี่แบบนี้แต่ว่าห้องแหละเฮาคั่นหาห้องเฮาไปคั่นเอาเองอะนะ
อืม
โดย
อืม
คั่นให้มันได้ห้าห้องอะนะ
แม่น ห้องโถงที่กว้างนะห้องโถงระยะห่างกัน
12 3 4 12 13 14 15 15เสานี่ก็มี
บ่ยากดอกตัวใดมันบ่เข้าล็อกเฮาก็
โดย
ลมกันนะฮะ
แม่น
ปรับกันเนาะ เดี๋ยวเอาขั้นตอนตัวนี้ก่อน
ตั้งเสาก่อน
ตั้งเสาแล้วบัดนี้เฮาสิล้มบัดเฮ็ดเบิดหลังเลยเจ้าสิเอาน้ำเท่าไหร่ บัดแล้วนี่ได้บัดตั้งเสาแล้วนี่
บ่ เออ บ่เอาหลายดอก
ทำบ่เอาลายเขาก็ได้ไปนำกันลาย
ไปทำการรายงานเนาะ
<laughs> หลังนี้แล้วก็หลังนั่นพร้อมได้
ยังหลายหลังอีก
คำว่าแมน
หลังนั้นก็บ่เอาหลายอีก
แต่ก็ยังอีกสามหลัง
เอาแล้วยังหลายสบาย
ยังสิตั้งอีกพุ่นทางดินว่างนะแม่นเบิดเลยฮะ
โอ้ สิได้เอาหลายได้ฉันบาทนะ
เอา
มันหลายแท้
หลังเอาลายก็เอาหลังแบบหลังละน้อยบวกกัน
เพิ่น
เ
เนาะ
แม่น
ออตัวนั้นเนี่ยตัวมันสิหลายน่ะ
โดย ถือว่าบ่หลายเนาะว่าได้กันเนาะ
โดย
โอ้กะจำชุบข่อยเคยเฮ็ดแหม
แนวนี่ได้นี่ มีปีหน้ามาทางพี่ก็ได้เฮา
เอาบ่อยากเบิ่งหน่วยนี่เด้
แนวนี้ เอาตั้งมายืนพี่เด้ตัวเด่น
โอ้ย
เพราะว่าแนวนี้ อันถือว่าได้ไปหานี่ถือชุดใดๆนี่พี่น้อง
ถือชุด
เพราะว่าไปหาให้เพิ่นไปหาเองช่วงหนึ่งมอบลองยันว่าเพิ่นอยากไปหาเนาะ
โดย
ยันว่าเพิ่นได้สร้างแต่เพิ่นสิชักถือใจเพิ่นนะ
แมน
ลองให้ไปหาบัดนี้นะ เสาหนึ่งเกือบ1,000 บาท
ราคา
ราคาน่ะตั้งแล้วล่ะนะ
โดย
อันนี้อ้ายเพิ่นเอาเสาละ500เสาละ500ขุดคุมกะคุมละ100เนาะ แล้วเพิ่นลดให้บ่าวเพิ่นลดให้ ให้อีก500 บาทเนาะลดให้
ลด500อีก
ลดอีกบ่ได้บ่500ลดอีก500บ่ได้บ่
เทื่อหน้าพุ่นแหล้ว
เทื่อหน้า
<laughs>
ให้สิเฮ็ดหลายอยู่ได้นี่เนาะ
ชุดหน้า ชุดหน้าชุดนี้พอก่อน
ถือว่าเทียบใส่กันแล้วถือว่าเพิ่นลดให้เพราะ ว่าเพิ่นเป็นอ้ายของอ้ายฮักบ่ อ้ายไก่สอนบ่
เจ้า
เป็นอ้ายเพิ่นเป็นอ้ายฮัก
เป็นกับไก่สอน
เลยฮู้จักกันพี่น้องเพิ่นก็เลยลดให้อันนี้ก็อธิบายเพื่อให้หลายคนเข้าใจและให้ผู้ใหญ่เพิ่นเข้าใจให้ละเอียดเลยเนาะ
โดย
อันว่าเงินคำนี่เพราะว่าเพิ่นก็เชื่อใจเฮาแหละแต่เฮาต้องเฮ็ดให้ละเอียดตื้มอีก
โดย
อธิบายตื้มอีก เพื่อให้มันละเอียดเพราะว่าเพิ่นวางใจได้เฮาก็ ตุชิดนี่สิเฮ็ดให้แบบให้เพิ่น บ่อยากให้หลายคนแบบว่ามีข้อข้องใจอีกแล้วนะเนาะ
แม่นไป ผิดหวังเนาะ
บ่ให้ผิดหวังว่าซั่นเนาะเอ้าวันนี้ก็ดูว่าเข้าใจกันเนาะอันนี้เฮาเบิ่งเนาะเอาเนาะ
โดย
แม่นแหละ
เข้าใจกันเรียบร้อยเนาะแบบเสาแบบนี้แม่นเพิ่นอ้ายเพิ่นออกแบบให้แต่อเมริกาเพิ่นได้นี่
อ้ายผู้เพิ่นสร้างเฮือนหลังนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าเอาทั้งข้างมาเป็นทั้งหน้านี่บ่ได้แม่นบ่อ้าย บ่ได้เนาะ
มันบ่ได้น้ำดินเนาะ
ดินเฮามัน
ดินมัน
ลงกว้างมันสั่นเนาะ
ลงกว้าง ลงกว้างมันมีแต่15 เมตร
15 เมตรแต่คันสิเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดแบบอันแบบเพิ่นส่งให้นะต้องระดับ20
โดย
เมตรเนาะดินเนาะ
โดย
รับสองตอนผู้จักเนาะ ฮอดบ่
แม่นต้องระดับของตู้ดินกับของ
สองตอนนะจังวิทย์
หน้า
น้องเพิ่นต่อกัน
โดย
แล้วสิเฮ็ดแบบปิ้นหน้าออกไปทั้งข้างอะนะ
แบบอ้ายเพิ่นเว้าจังได้เนาะ
แม่นเอาข้างเฮือนโมเดิร์นแต่ว่าเอาข้างเป็นทั้งหน้า
มาเป็นทางหน้า
แม่นแต่บัดนี้ปรับเปลี่ยนเลยบ่ได้เนาะ
โดย
อาจสิบอกเพิ่นแต่เฮาก็สิเอาทั้งหน้าเป็นทั้งหน้าหั่นแหละ
โดย
แบบเดียวกับเพื่อนเขาแบบเดียวกับเพื่อนสะบัวเนาะ
โดย
แบบนั้นแหละแต่อันสิจงแซกแบบเจ้าว่าวบ่ตุเด่น
โดย
ก็บงบอลจอดรถเด้
แม่น ด้านนี้ได้ตุด้านนี้ ด้านนี้ทาง
บ่อนห้องนอนเหรอบ่
ด้านเสาทางนี้แม่น
แม่น เอาโดยบัดนี้มอบให้เจ้าได้บาท มอบให้เจ้าได้
ให้เพิ่น จัดการเลยบาดนี้เนาะ
บ่ฟ้าวเมื่อใดเบิ่งนำกันได้
เบิ่งก่อนบ่ครับเบิ่งอย่างนี้เบิ่งตอนขุดตอนอย่างนี้
เบิ่งได้
โดยเอา
อยากมัน
โดย
มา
พากันขุดได้บ่บาทนี้
บ่
แน่บ่แน่
เออเอา
เพิ่นเคิงเอาฉากเอาระดับ
เอาตะปูหกเด้อ ตะปูหกก็เม็ด
เฮาบ่ฮู้ปานใดเรื่องนี้
บ่ฮู้เนาะเคิง
<laughs> โดย
ข่อยฮู้แต่เคิงสีเข่าข่อยฮู้สีข่อยเคิงเป็นป้องนะข่อยฮู้อะนะ
มันคนละครึ่งกันนะมันคนละครึ่ง
ฮะ อันนี้เคิงเฮือนบ่
แม่น
เนาะอ่ะขอบใจน้องตัวบี้
โดย
คนละครึ่งคนละครึ่งเขาเอา2 เมตรเนาะ
เนาะผู้ไอ้ตุคำเพิ่นก็เลาะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะเบิ่งอ้อมบริเวณถือว่ากว้างเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยผู้
เอาแบบสุดดินเลยเนาะเนาะตู้ไซเนาะ
โดยแบบชุดดินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะดินเท่าไรก็15คูณ25บ่
15 คูณ 24
24ชุดเลยพี่น้องเอ้ย
อันแดนนี่อยู่นี่เนาะอยู่ห่ะ
แม่นี่น่ะลักแดนพี่น้องเอ้ย
เหลืออยู่นี่ในหนึ่งเนาะ
ทางนี้คอยบอกกว้างกว่าได้ตุเด่นเจ้าไปเบิ่งทางน่ะเจ้าเบิ่งทางน่ะ
จำเลยทางนั้น
แม่นทางน่ะจะจำเลยพี่น้องเอ้ย จำเสาแดนเลยเนาะแต่ว่าครั้งนี้เพิ่นยังจงให้
โดย ยัง
3-4โยบ
มีพื้นที่
ประมาณ3 โยบเนาะ
ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ
แม่นเม็ดหนึ่ง โอ้ พอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่เสาแดนนี่ ผู้ ฮอดผู้ตัวนี้เพิ่นสิจงให้แบบประมาณว่าขี่รถไปก็ได้นะตัวนี้เนาะ ทางนี้หานะพี่น้องเอ้ย พอดีแบบว่า เบิ่งทางหลังบ้านนี่กับพี่น้อง หลังบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกกว้างอีกพี่น้องเอ้ยกว้างยาว ใหญ่ พิลึกพิเรนนี่พี่น้องเอ้ย แบบชุดดินเลยหาห้องนอนเนาะ
บ่หลายครับพี่น้องเด้อ
หนึ่งห้องโถ
เอาแมสมาอีกด้วยอันหนึ่ง
หลายเท่าหลายเท่า
แมสมา แมสมาอีกอันหนึ่ง
เจ้าคิดว่าทีมงาน สร้างนี่เจ้าคิดว่าแนวใด
เนี่ย
ในมุมมองแบบ
คุณภาพบ่หรือว่า
ฟ้าน้ำไฟเอาแมสห้ามมันทุ่ง
เบิ่งแค่นี้บ่มีแบบกระลอกกระแลกเนาะ
แม่น ที่มา
ผมมีแบบหนาโว้โว้เวงๆนะตุ
มาตรฐานเนาะ
<laughs> มีแต่ผู้
โอ้ย
พุ่งช่องกับโชว์นี่ถือว่าสุดยอดนะ
กินสติงเลยรุ่นนี้ได้
ฮะ
กินสติงได้รุ่นนี้
รุ่นนี้กินสติงบ่
ว้าย หูได้ซื้อมาตอนรถมื้อน่ะ
โดยมักสติงเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิจัดให้ฉัน
ทีมงานสตริงอีกอันนี้เนาะ
ดีด ดีเป็นดีดเด้อนี่
ให้
โอ้
โครงการเฮือนเขาเริ่มก่อนเนาะ
โอ้ย
แม่น
โดย
2 เมตร
มาถ่วงได้ฟุ้งข่อยบ่ได้เด้อนี่ไปเชียงฟุ้งก่อน
เฮาก็มีคือกันก็มันนี่เนาะ
หัว
นี่ก่อนดิ
เอาเชือกมาบัดนี้
งานรุ่น
ประมาณเนาะ
ยาย
ใหญ่
เอาเชือกมา
ตอนไงเชือกมา
ตัวดน และมาตรฐาน
คันจะสิได้ไปต่อ ก็เบิ่งจากดังนี่แหละ
แม่น
เนาะ
โดย
หาเบิ่งชี้มือ
ถ้าเบิ่งฝีมือแล้วจะ
เบิ่งผลงานเนาะ
เบิ่งราคานำ
แมน
เบิ่งราคานำเลย
โอ้ยราคาถูกอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
คำว่าถึงนี่คิดว่าเพราะว่ายังมีอีก
หลายหลังเลย
เด้ออีก4หลังว่าเว้ย คันบวกทั้งหลังนี่น่ะเป็นห้า
อยู่นี่ อยู่นี่เบิดปะ
อยู่นี่เบิดเลยนี่ใกล้ๆนี่
อยู่แถวนี้แหละ
แม่นเบิดนี่ทั้งหลังน่ะก็แม่นเสาเขาไปสร้างมาได้30ต้นอีกสองหลังหลังเริ่มแต่ว่าเบิ่งผลงานหลังนี้ก่อน เนาะหลังนี้ก่อนเพิ่นว่าอันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าเองคำว่า
โอเค
ราคาเพิ่น
แม่นแหละ
พอย่อมเยา
ลดผ่อนเฮาเพิ่นฮู้ว่าซุมเจ้าเฮ็ดได้ดังเพิ่นลดเจ้าลดให้ก็ต่อซุมเจ้าเฮ็ดเลย
โดยแล้วก็สีมือพร้อมได้บัดนี้ผลงานพร้อม
เออ
<laughs> เพิ่นก็ต้องเบิ่งผลงานนำเนาะ
ต้องแน่นอนแหละมันต้อง
นึกไว้
แม่น
แน่นจังได้
โดย
เอา พากันกินข้าวเช้าเบิดบ่อันนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดเลยเนาะถ้าเฮิงบ่
เรียบร้อย
โย
โย
ต้องมาแต่8 โมงเนาะ
แต่สิเมื่อได้ติ
โอ้ย
เอามาเด้อมาเด้อเนาะ
ถ้าแม่นเย็นแม่นหยังก็ถือว่า
เมาเลยเนาะ
เมาหนึ่งแล้ว
ห้องเพลงแล้วป่านนี้
เอาเพลงแล้วดิ
โอ้
เอานะ นี่
อันนี้บอนเพิ่นสิขุดเสาแล้วบ่นี่เนาะ
เอาไปทางนี้ทางไหนใจลิง
เพิ่นเอิ้นตีไม้หยังอันนี้บ่อยตัวเด่น เพิ่นเอิ้นตีหยังอันนี้
ตีฟักฟังตีฟักฟัง
ตีปักฝัง
ตีปักฝัง
โอ้ยหัวใจข้าว
บ่แม่นไม้แบบใดไม้แบบบ่แม่นเจ้าอันเทนคาน
ไปผู คุณมาพี่เที่ยว
เออไม่แบบเนาะ
<laughs> อันนั้นไม้แบบบัดนะ
ไว้
นี่ไม่เช้นนี่เนาะ
ไม่ชี้แปด
เออไม่ชี้แป้น
มันอาจเป็นไม้หักเก้า
ไปว่าเจ้าอย่ากวนแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเจ้าอย่ากวนแล้วเดี๋ยวนี้
ทางนี้เอาเม็ดหนึ่งเด็ก ไอ้มึงแจกแต่ว่าเม็ดหนึ่งนะครับ
พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งทางนี้ จนสิบ่มีฮอดย่างจนสิบ่ได้
เฮ้ยเสาอยู่อีกไหนเสาอยู่พุ่นมองเห็นไหนตัวนี้
อ๋อ แนบเข้าอีกเนาะ
เวลาเขาขุดคุ้มเนี่ยมัน เพื่อไม้ตัวนี้อยู่หนองขุดสบาย
โอ
เขาต้องตีเพื่อเมียน
้ โดย
กันมีรักแล้วนี่ชุบปล่อยแห้งมาตีใช้รักพี่โรดแต่ว่าคุ้มที่ข่อยสิขุดเอาอยู่พี่ แต่ว่ามันขุดสบาย
โดยคนเลยเข้าใจว่าประมาณพี่ได้เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นนะ
คนบ่ฮู้เห็นเนาะพี่น้องบ่เคยเห็นเทือน
มันบ่แม่นจังซั่น
โดยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยปะ โอ้เพิ่นก็ เน่งศอกเน่งเสือกพี่น้องเอ้ย
แต่รถเพิ่นเน็บแอวพุ่นละ ข้างหลังเน็บหลังเลย
แจ้รถเพิ่นคืออยากนักๆเนาะ <laughs> คือบ่อยากคือกัน
อ๋อแต่ว่าบ่ได้มีหยังมาฝากเพิ่นเนาะเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมือตั้งก่อนเนาะ
มือตั้ง
มือตั้งก่อนมือ
แล้ววันนี้เขาก็รีบฟ้าวหน่อยเนาะ
แม่น อันนี้
วันศุกร์ เอาสติงช้าเอาเสือยันรีเบี้ยวบ่แล้ว
มันสิเบี้ยวบ่
มันสิเบี้ยวเสาสิเงี้ยง
จะได้หัวเสาเบี้ยวเลยเนาะ
เสาสิเงี้ยงคันเอาหัวเสือมานะ
ได้คบกันอยู่วะ
แม่นถ้าบ่ห่วยเฮือนน้องบีคือเบี้ยวแท้
คือชีเช่วันนี้
หน่อยถามทางอยู่เด้อบัดนี้
ได้ครบ โอ้ มีได มีได ເອົາເສືອມາໄລ່ໄດ້ ຈັ່ງໜີໄດ້
ເສືອກັບເບຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເສືອກໍໄດ້.
ດ້ວຍເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ຊິກິນເສືອເນາະ ທີມງານນີ້ເພິ່ນວ່າ.
ເສືອກັບເບຍແຫຼະວ່າ ຢູ່ລາວເພິ່ນເອົາເຮັດກາເສືອເຮັດເບຍ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໄທກໍເສືອຄືກັນຕູ້.
ເສືອກໍມີບໍ່ຢູ່ໄທ?
ລີໂອ.
ອໍ
ໂອ້ ເສືອຄືກັນ ລີໂອນີ້.
ເຈົ້າເຄີຍກິນບໍ່ນະ?
ຫຶ ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເອີຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອດອກອັນນີ້ ບໍ່ເຄີຍກິນນີ້. ຄັນວ່າຂ້ອຍນີ້ ເຊື່ອ ຄັນວ່າຂ້ອຍນີ້.
ເຄີຍເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍໄປຢູ່ໄທຕັ້ງແຕ່ອາຍຸ 8 ຂວບ. ບໍ່ເຫຼືອ ຂ້ອຍໄດ້ກິນຮອດຊ້າງພຸ້ນ.
ປ້າໂທ້ ພິລຶກອີ່ຫຼີອັນນີ້ເນາະ ໄອ້ຕຸຄຳນີ້ ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍຊິເລີ່ມ
ເສືອກັບເບຍ ເບຍກັບເສືອ
ຂຸດເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດພາບມາອີກທີກໍ ໂທ້ ແດດຈັງປາງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ແດດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງອັນຮ້ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົ່ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາວັນນີ້ພຸ້ນ ແດດແຮງອີ່ຫຼີບາດນີ້. ໂທ້ ໂອ້ຍ ມີເພິ່ນເຮັດຫຍັງເດ້ນີ້?
ອະນາໄມ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເອົາໄມ້ຂຸດຈິລໍບໍ່?
ບໍ່ ວ່າເດີນນີ້ແຫຼະ ອະນາໄມ.
ອະນາໄມເດີນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄມ້ກໍເກັບໂຮມແລ້ວກໍຈູດເດີ ໄມ້ເດີ.
ວ່າຊິໄວ້ອັນດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າໄດ້. ເກັບໄວ້
ເກັບໄວ້ຫາດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເກັບໄວ້ເປັນປະໂຫຍດ.
ເອົາຊິໃຊ້ປະໂຫຍດໄດ້ເສີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ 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 ດີ ໂອ້ ດຽວ
ທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໂທ້ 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 ລົມແຮງອີ່ຫຼີນີ້.
ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນເດີ.
ເອົາ ເພິ່ນຂຸດໄດ້ຫຼາຍຂຸມແລ້ວບໍ່ນີ້ເນາະ? ຂຸດຂຸມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂຸດຫຍັງນີ້? ຂຸດຫາແຍ່ຫາກະປູບໍ່ນີ້?
ຂຸດມັນ ຂຸດມັນ
ຂຸດມັນ. ໂອ້ ໂທ້
ມາເດີ ມາເດີ ມາຂຸດຊ່ອຍເດີນີ້. ມັນມ່ວນນີ້ ນີ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນເນາະ.
ຫ່າງກັນ
ແລ້ວແລ້ວບໍ່ນີ້ອ້າຍ?
ຈັກແມັດອັນນີ້?
ຍັງ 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 ຍັງ
ຍັງບໍ່?
ເພິ່ນເຮັດເສົາໜຶ່ງຈັກແມັດ?
ຈັກແມັດນັ້ນຂຸດລົງນີ້ ເລິກນີ້
65.
65.
ຄືຂຸດໃກ້ກັນແທ້ອັນນີ້.
ຂຸດໃກ້ກັນຈັ່ງມ່ວນ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ຫຼາຍຄົນເນາະ ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ເຮັດບຸ້ມໆ ບຸ້ມໆ ເຮັດ ປ້າ
ຕະມ່ວນເນາະ ຫຼາຍຄົນນີ້.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເຫັນຄືຊິມ່ວນຫຼາຍຄົນ.
ແຊວເຂົ້າ
ໄດ້ຈັກຂຸມແລ້ວນີ້ ຊິແລ້ວມື້ດຽວໄປຈັກອັນນີ້ເນາະ.
ນີ້ຖືວ່າໄດ້ເດ້ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ນີ້
ໃຊ່
ແລ້ວແລ້ວບໍ່ໂຕນີ້ນີ້? ໂອ້
ໂດຍ
ໄປແນວນີ້ມີຈັກເສົານີ້?
ທາງນີ້ບໍ່? ທາງນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ
ໜຶ່ງ
ຫົກເສົາ ສອງ ຫ້າ ຫົກເສົາ
ສາມ ສີ່ ຫ້າເສົາ.
ຫ້າເສົາບໍ່?
ຫົກ
ໜຶ່ງ
ຫົກເສົາຂ້ອຍວ່າ
ຫົກເນາະ
ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າເຫັນບໍ່?
ໂດຍ ຫົກເສົານີ້
ແມ່ນ
ປູເລີຍຕູ້ເອີຍ ຫົກເສົາ ແຕ່ວ່າມານີ້ກະ
ສີ່
ຢູ່ສາມເສົາ.
ສີ່ບໍ່? ສາມ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ສາມເສົາ.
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 ແມ່ນ. ທາງ
ຄັນສາມເສົາກໍເກືອບເດືອນໜຶ່ງເນາະ ສາມເສົາເນາະ.
ເດືອນໜຶ່ງແມ່ນຫຍັງຕູ້?
ອ້າວ ສາມເສົາສາມທິດ.
ໂອ້ ເສົາ.
ເກືອບເດືອນໜຶ່ງບໍ່ໄດ້.
ເກືອບເດືອນໜຶ່ງ.
ຂ້ອຍບໍ່ທັນເຈົ້າແລ້ວອັນນີ້
ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໄປຊະຜູ້ດຽວຊະ.
ຈັກຫຼິ້ນມົກອີສັງອັນນີ້ ໂອ້ຍ.
ໄດ້ກະປອມ ໂອ້ຍ ກະປອມ ໄດ້ກົບໄດ້ຂຽດຫຼາຍໄດ້ແບບນີ້.
ໃຄແຕ່ດິນມັນອ່ອນເນາະ. ອໍ ຂຸດສະບາຍ.
ແຕ່ນີ້ອາດຊິສູງນິດໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ ມັນຢາກສູງກໍໄດ້ຂຸດລົງເລິກນິດໜຶ່ງ ທາງພຸ້ນມັນຕ່ຳເດ້.
ແຕ່ວ່າມັນເປັນລະດັບທີ່ເພິ່ນແທກໄວ້ໄດ້ເນາະ ໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ເນາະ.
ຈາກເຊືອກລົງໄປ.
ເອົາ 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 ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ສູ້ໆ ສູ້ໆເດີ. ທີ່ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຂຸດ
ຊິໄປບອກ
ເຄຍຂຶ້ນຊື່ໆນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນກ່ອນເດີ
ໃຫ້ແຕ່ດິນມັນບໍ່ແຂງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລະວັງເຕະອັນເຊືອກເພິ່ນເດີ ເພິ່ນຮ້າຍເດີ ເຕະເຊືອກເພິ່ນນີ້.
ຄັນວ່າເລື່ອງເງິນກໍຄືລົມ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຊືອກກໍແນມຈຸບຢາກເຫັນພຸ້ນແຫຼະ. <laughs> ຢ້ານເຕະນີ້ເພິ່ນຮ້າຍເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນານໆໆໆ ໂອ້ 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 ກຸບປິວ.
ເຮືອນຍັງບໍ່ສວນ ຄືກະເຖິງຍັງໃນລົດ ໃນລົດຍັງ ຊິເມືອ.
ແດດຮ້ອນດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໂຕ ເປັນຕາມ່ວນດີໆ ພຸ້ນ ຫຼາຍຄົນຊ້ຳ. ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກໄປນອກພີ້ລະ ອຶບ ຍ່າງອ້ອມໄປອ້ອມມາຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ເຮົາຈະໄດ້ມາຫາຕູ້ແຖວນີ້ແຫຼະ. ເຮົາຈັກຄົນຄົນກິນລາຍເດ້ ທີ່ງົວແລ້ວ.
ງົວມັນບໍ່ໄດ້ກິນໃນງົວ.
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ຊ່ວງນີ້.
ນີ້ງົວເປັນພະຍາດເນາະ. ພໍດີແລ້ວ ເພື່ອຮອດບຸນບັ້ງໄຟຊາວບໍ່ຈັກ.
ຊ່ວງງົວເປັນພະຍາດ.
ບ້ານຂ້ອຍນັ້ນໄດ໋ ເອົາ ຄົນງົວໄດ້
ກິນໝໍພ້ອມແລ້ວເຈົ້າ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ແລ້ວກະເບິ່ງ ແລ້ວກະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງຕູ້ໄຊນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຖ້າຫາກວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກະຄືວ່າຖ້າຫາກມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທ່ານໃດຢາກສົມທົບທຶນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ອຍສ້າງຊ່ອຍເຮັດທາງເຮືອນເອື້ອຍໝີເພິ່ນ ກໍຕິດຕໍ່ມາຫາທາງນ້ອງຕູ້ໄຊກັບທີມງານປັນສຸກເຮົາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າກະຄັນວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ອຍເຂົ້າມາອີກກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະຈັ່ງຊິໄດ້ແລ້ວໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນຊິສ້າງນີ້ກໍຜູ້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທັງຊື້ດິນຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ ເພິ່ນຜູ້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ງ່າຍໆກະ ໂດຍ ເອົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເດີ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນຢູ່ຄຽງຂ້າງເຮົາມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພ ບຸນຮັກສາ ເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ແລ້ວກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ເນາະ. ໂດຍ ສຸດທ້າຍນີ້ນ້ອງຕູ້ໄຊຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.